ทุกคนวันนี้กุ้งมีภารกิจมาส่งมอบรถลูกค้านะคะ ถึงจังหวัดศรีสะเกษกันเลยทีเดียว อันนี้นะคะกำลังจัดทำช่อให้ลูกค้าสวยๆเลยจ้า และกุ้งก็มาถึงลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มอบช่อก่อนเลยก่อนอื่น ลูกค้ากุ้งน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน พี่กินจ๋า ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวอีซูซุนะคะ นี่ค่ะ พร้อมทุกอย่างเตรียมพร้อมให้ลูกค้าทุกอย่างนะคะ จัดท่าจัดทางกันก่อน ถ่ายรูปให้สวยเลิศเลยค่ะ อุ๊ยบอกเลยว่าเลิศมากนะคะ ทั้ง ช่อดอกไม้นะคะ เสื้อลูกค้าแล้วก็ชูเซล ทองมากๆเลย อันนี้ก็จะให้ลูกค้านะคะ ไหว้รถกันก่อนเลยนะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอ้โห ลูกค้าน่ารักมากๆเลยอ่ะ มาศรีสะเกษจะต้องกินทุเรียนภูเขาไฟค่ะทุกคน ลูกค้าเตรียมให้ละ ตอนนี้นะคะก็ได้เสร็จเรียบร้อยลูกค้าก็มาส่งขึ้นสนามบินนะคะ เพื่อเดินทางกลับบ้านกันเลยค่ะ